สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่อลาดินพาติวนะครับจะพาน้องๆฝึกทำโจทย์ในเรื่องของงานและกำลังนะครับ ในเรื่องของงานและกำลังนะครับ ก็อย่างที่พี่บอกนะครับ น้องๆต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเกิดความชำนาญนะครับ พอเราเริ่มมีความชำนาญแล้วเราทำโจทย์ ในหลายๆ แนวนะครับ พอเราไปทำข้อสอบมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ ตอนนี้เราก็เหลือเวลาอีกประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็จะเข้าสู่การสอบจริงเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารในปี 65 แล้วนะครับ น้องๆต้องแบ่งเวลาในการเตรียมตัวอ่านหนังสือนะครับ เตรียมฝึกทำข้อสอบได้แล้วนะครับ เรามีเวลานับถอยหลัง 3 เดือนสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีง่ายที่สุดก็คือน้องๆแบ่งเวลาในการดูคลิปนะครับที่พี่ ทำลงนะครับในการ ติวในแต่ละวิชานะครับ ส่วนใหญ่พี่ก็จะเน้นในการติววิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนภาษาไทยและสังคมน้องๆก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับเรามาเริ่มในข้อที่1นะครับในเรื่องของงานนะครับ ชายคนหนึ่งออกแรงยกวัตถุมวล 50 กิโลกรัมที่วางบนพื้น ขึ้นสูงจากพื้น 5 เมตรนะครับ ในแนวดิ่ง จงหางานที่ชายคนนี้ทำ แนวข้อสอบข้อนี้ไม่ค่อยยากนะครับ พี่จะพาทำช้าๆนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ เราก็มาทบทวน กันก่อนนะครับ เขาก็ระบุบอกว่านะครับนี่ตอนนี้เป็นพื้นนะครับ เขาบอกชายคนหนึ่งยกมวลนะครับ ก็มีมวลมวลหนึ่งเท่ากับ 50 กิโลกรัมนะครับ ขึ้นไปนะครับ อย่างความสูงนะครับ นี่ก็ 50 กิโลกรัมนะครับ ขึ้นไปยันความสูงเท่ากับ 5 เมตรนะครับโจทย์กำหนด 5 เมตรพี่ก็ว่า 5 เมตรนะครับ เพราะงั้นแรงที่ได้ก็คือตัวนี้นะครับ แรงโน้มถ่วงโลก W ไงน้ำหนักใช่ไหมน้องจำได้ไหม W เท่ากับ mg นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ W เท่ากับ mg แต่ว่าตรงนี้คือแรงที่เรายก F นะครับ แรงที่เรายกขึ้นนะครับคือ F เพราะฉะนั้นผลของการยกมวล 50 กิโลกรัมขึ้นในแนวดิ่งนะครับ ซึ่งมีทิศทางตรงข้าม กับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ แรงจึงมีค่าเท่ากับน้ำหนักนะครับ น้ำหนักแรงที่ยกมันก็มีค่าเท่ากับ W นะครับ น้ำหนักที่ยก W เท่ากับ mg มวลคูณด้วย แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ซึ่งค่า g ส่วนใหญ่เราจำได้ไหมครับ ค่า g นะครับ แรงโน้มถ่วงโลกก็คือ 9.8 หรือนะครับ หรือ 10นะครับเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ส่วนใหญ่ถ้าโจทย์ไม่กำหนดให้มาเราก็แทนไปที่ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเลยนะครับ เพราะฉะนั้น F ตัวนี้ที่ได้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ น้ำหนักนะครับที่เกิดจาก แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ก็คือ mg นะครับ มวลคูณด้วย ค่า ความเร่งแรงโน้มถ่วงของโลกเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เพราะฉะนั้น งานครับ W เท่ากับนะครับ งานเท่ากับแรงคูณด้วย ระยะทางน้องต้องจำได้นะครับ สูตรพี่ทบทวนให้นะ W เท่ากับ Fs ก็คืองานนะครับ เท่ากับ F ก็คือแรงนะครับ คูณด้วย ระยะทางนะครับ W ก็แทนค่างาน เพราะฉะนั้น W ก็เท่ากับเท่าไหร่นะครับ โดย F เท่ากับ mg ถูกไหมครับ W ก็เท่ากับ mgs นะครับ คูณด้วยระยะทาง ระยะทางตัวนี้จะใช้ s หรือ ใช้ h ก็ได้นะครับ 2 ค่า h คือค่าความสูงนะครับ แล้วแต่เราจะทำความเข้าใจได้นะครับ เราก็แทนด้วย s ก็ได้นะครับ ก็เท่ากับนะครับ เพราะงั้นงานก็เท่ากับ มวลที่กำหนดนะครับ เท่ากับ 50 กิโลกรัมนะครับ 50 คูณ ค่า g นะครับ เท่ากับ 10 แล้วก็คูณ ค่า s นะครับก็คือความสูงที่ยกขึ้นไปนะครับ เท่ากับ 5 เมตร คูณออกมาได้เท่าไหร่ครับ 500 คูณ 5 ได้ 2,500 นะครับ งานมีหน่วยเป็นจูลนะครับข้อนี้ก็ตอบ งานที่ได้เท่ากับ 2,500 จูล ก็ตอบข้อ 2 นะครับ มาดูโจทย์ข้อนี้ครับ เป็นโจทย์ลักษณะประยุกต์นะครับ ในเรื่องของแรงนะครับ แรงแล้วก็แรงเสียดทาน แต่ว่าให้หาค่างานนะครับ เราก็มาลองฝึกทำนะครับ เขาบอกว่าวัตถุมวล 20 กิโลกรัมวางอยู่บนพื้น วัตถุมวล 20 กิโลกรัมวางอยู่บนพื้นราบซึ่งมีสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานเท่ากับ 0.2 ถ้าออกแรงผลักวัตถุ ก้อนนี้ขนาด 50 นิวตันนะครับ ในแนวขนานกับพื้นทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ 5 เมตร จงหานะครับ หาอยู่ 3 อย่างนะครับ พี่จะพาน้องฝึกทำนะครับ เพื่อ วัตถุประสงค์ก็บอกไปแล้วนะครับ เพื่อฝึกความชำนาญของเรานะครับ ข้อที่ 1 ก็คืองานเนื่องจากแรง 50 นิวตันนะครับ ข้อที่ 2 ให้หางานเนื่องจากแรงเสียดทาน และข้อที่ 3 คือ งานทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุเราก็เริ่มอันดับแรกเราก็ วาดรูปดูก่อนนะครับเขาก็บอกว่ามีวัตถุนะครับ ก้อนหนึ่งนะครับมวล 20 กิโลกรัมนะวางอยู่บนพื้น วางอยู่บนพื้นนะครับตรงนี้เป็นพื้นนะ วางอยู่บนพื้นนะครับ เสร็จแล้วมันก็ถูกนะครับ ออกแรงอีก 50 นิวตันทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ 5 เมตรวัตถุก็เปลี่ยนมาที่ตำแหน่งนี้ วัตถุก้อนเดียวกันนี่แหละ นะครับ มันก็เคลื่อนที่มานะครับ ตรงเส้นสีเขียวเนี่ย เคลื่อนที่มาระยะทางเท่ากับ 5 เมตรนะครับ เพราะงั้นแรงที่เกิดนะครับ แรงที่เกิดเราก็ดูทิศแรงที่เกิดก็คือเขาบอกผลักวัตถุถูกไหมก็ F ตรงนี้ผลักวัตถุไปนะครับ 50 นิวตันถูกไหม F ตรงนี้เท่ากับ 50 นิวตัน เพราะฉะนั้นเกิดอะไรบ้างนะครับ วัตถุเมื่อมันวางอยู่เฉยๆเรารู้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะมี N เกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็ W เกิดขึ้นตรงนี้ถูกไหมครับ แล้วก็แรงเสียดทานนะ แรงเสียดทานที่จะกระทำก็คือจะตรงข้ามกับทิศของแรงถูกไหมครับ ตัวนี้ก็เป็น F นะแรงเสียดทาน มาตรงนี้ก็กลายเป็น F อันนี้พี่ก็ว่าเหมือนว่าวัตถุเคลื่อนจากตำแหน่งที่1เนี่ย แล้วก็มาตำแหน่งที่2นะครับระยะทาง 5 เมตร เมื่อเราวาดภาพคร่าวๆแล้วก็มาข้อ 1 เลยนะครับ งานเนื่องจากแรง 50 นิวตันนะครับ ข้อที่1เขาให้หานะครับ งานเนื่องจากแรงนะครับ 50 นิวตันนะครับ งานนะครับสูตร W งานนะครับเท่ากับแรงคูณด้วย ระยะทางนะครับ ก็ 50 นิวตันถูกไหมครับ F เท่ากับ 50 นิวตันคูณด้วยระยะทางเท่ากับ 5 เมตรนะครับ คูณกันนะครับงาน 50 นิวตันก็จะได้แรง 50 นิวตันนะครับก็จะได้งานออกมาเท่ากับ 250 จูลนะก็แรกเราก็ได้แล้ว250 จูลข้อที่2งานเนื่องจากแรงเสียดทานนะ ทีนี้เราหาข้อที่2งานเนื่องจาก แรงเสียดทานครับ งานเนื่องจากแรงเสียดทานเราก็รู้นะครับแรงเสียดทานนะครับเป็นแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุจึงมีทิศทางตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับแต่ว่าสูตรงานเหมือนกันก็คือ W เท่ากับ F คูณ S นะครับแต่ว่า F ตัวนี้นะครับแรงตัวนี้จะกลายเป็น แรงที่เกิดจากแรงเสียดทานซึ่งสูตรแรงเสียดทานมีค่าเท่ากับนะครับ F เท่ากับ mu n นะครับ mu ก็คือ ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอันนี้น้องต้องจำได้แล้วนะถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนไปดู EP ที่พี่สอนเกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทานนะครับ N ก็คือแรงที่มันกระทำต่อ F นะครับ เราก็จะได้ W นะครับ เราก็แทน F ตัวนี้เข้าไปที่นี่ถูกไหมครับเพราะงั้น W ก็เท่ากับนะครับ mu n คูณ S นะครับ mu n คูณ S n ตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับ n ตัวนี้นะครับ n ตัวนี้ก็คือ มีค่าเท่ากับ น้ำหนักนะครับที่กดด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือ W นะครับอันนี้น้องจำได้อยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับ W มันก็เท่ากับ mu mgs นะครับ mu mgs เราก็แทนค่าเลยนะครับ W ก็เท่ากับ mu เขากำหนดมาให้เท่ากับ 0.2 นะครับโจทย์ข้อนี้กำหนดสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเท่ากับ 0.2 นะครับมวลที่กำหนดมามีค่าเท่ากับ 20 นะครับ G มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ G ก็แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับความเร่ง โน้มถ่วงของโลกก็เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง S ที่ กำหนดมาคือ 5 เมตรเราก็จะได้ W เท่ากับ 200 จูลถูกไหมคูณกันตืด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 ก็เท่ากับ200 จูลนะครับเพราะฉะนั้น งานที่เกิดจากแรงเสียดทานเท่ากับ200 จูล เราก็เขียนตรงนี้นะครับ ข้อที่หาก็คือ200 จูลเสร็จแล้วเขาถามว่า งานทั้งหมดที่ทำต่อวัตถุมีค่าเท่าใดนะครับงานทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุก็คือ งานเกิดจากแรง50 นิวตันแล้วก็งานเกิดจากแรงเสียดทานเพราะงั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับแรงเสียดทานจะมีทางตรงข้ามกับ แรงที่ถูกกระทำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะกลายเป็นเครื่องหมาย ลบทันทีพอเอามารวมกันนะครับแรงทั้งหมดมันก็คือเกิดจาก250บวกลบ200 จูลนะครับ ก็จะได้มาเท่ากับ50 จูลนะครับเพราะงั้นงานทั้งหมดมันเท่ากับ50 จูล นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับการฝึกทำข้อสอบนะครับในเรื่องลักษณะการประยุกต์เอาเรื่องงานเรื่องแรงแล้วก็ ในส่วนของแรงเสียดทานเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับน้องๆก็พยายามลองแกะแล้วฝึกทำดูนะครับ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่3ชายคนหนึ่งแบกวัตถุนะครับมวล50 กิโลกรัมไว้บนบ่า เดินขึ้นสะพานลอยสูงจากพื้น3 เมตรยาว100 เมตรจงหางานที่ชายคนนี้กระทำต่อวัตถุ ข้อที่1ก็คือหางานตอนเดินขึ้นสะพานลอยข้อที่2หางานตอน เดินบนสะพานลอยข้อที่3หางานตอนเดินลงสะพานลอยนะครับแล้วข้อที่4งานทั้งหมดในการแบกวัตถุถ้าเราสามารถ ตีความนะครับแล้ววิเคราะห์ทำโจทย์ข้อนี้ได้นะครับพี่มั่นใจว่าน้องๆจะสามารถทำข้อสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารในเรื่องของงานได้อย่างแน่นอนเพราะโจทย์ข้อนี้มันจะครบถ้วนในองค์ประกอบของการหาเรื่องงานทั้งหมด อันดับแรกเราก็มาวาดภาพคร่าวๆก่อนนะครับ คร่าวๆก่อนนะ ก็มีสะพานลอยอันนึงมัน เขาบอกว่าสะพานลอยระยะทาง100 เมตรถูกไหมครับเสร็จแล้วสะพานลอยตัวนี้เราต้องเดินขึ้นบันไดไปสูงเท่ากับนะครับ3 เมตรสำหรับพี่ลากมานี่3 เมตรนะครับ คร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นนะครับ ตรงนี้ก็ มีชายคนหนึ่งครับพี่ก็วาดเป็นรูปผู้ชายชายคนหนึ่ง ตึ๊ดๆแบกของเนี่ยแบกของอยู่นะครับไว้บนบ่านะ มาที่จุด A นะครับพี่ให้จุด A เป็นจุดที่เริ่มขึ้นจากสะพานนะครับ เริ่มขึ้นบันไดไปสะพานไปถึงจุด B แล้วก็เดินบนสะพานจาก B มาถึง C นะครับ แล้วก็เดินลงจาก C มาถึง D ก็จะมีเดินลงมาตรงนี้ ก็แบกของอยู่เหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วเขาก็มา สตาร์ตตรงนี้ถูกไหมครับ พี่ต้องเปลี่ยนคนสีม่วงนี่ คนสีม่วงนี่กันนะมันจะได้ไม่ชนกับ สีน้ำเงิน คนนี้ก็แบกของนะบนสะพานแล้วก็เดินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาถึงจุด C ที่กำลังจะลงสะพาน ก็แบกของอยู่ อันนี้พี่เปลี่ยนเป็นสีม่วง นี่ก็แบกเดินลงมาแล้ว แบกของอยู่นะครับโอเค นะครับเราก็ได้แล้ว อันดับแรกเราก็ดูตรงจุดนี้ก่อนนะครับจุดที่ว่าคนเริ่มเดินแบกนะครับเพื่อจะขึ้นบันไดสะพานลอยนะครับก็จะเห็นว่าทิศทางของแรงนะครับ ทิศทางของแรงและ S มันก็จะมีทิศทาง ขึ้นถูกไหมครับ แรงมันก็มีทิศทางนะ F ก็มีทิศทาง ขึ้นเหมือนกันถูกไหมครับ มัน ขึ้นเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วระยะทางทิศทางตรงนี้นะครับ F ก็จะมีทิศทางแรงนะครับเพราะเขาแบกขึ้นถูกไหมแต่ว่าระยะทางก็คือที่เดินครับเป็นแนวราบมา ก็ตรงนี้ก็เป็น S นะครับซึ่ง F กับ S มันตั้งฉากกัน ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ S ก็จะลงใช่ไหมตอนนี้เริ่มแบกลงแล้วนะ ส่วน F ก็จะ แรงก็ยังขึ้นอยู่นะครับเพราะแบก เสร็จแล้วตำแหน่งนี้ก็คือ F ขึ้นนะครับ แล้วก็ S ขึ้นถูกไหมเพราะว่า เดินลงที่พื้นราบเหมือนเดิมก็จะเหมือนกัน ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้มันจะเหมือนกันนะ พอเราวิเคราะห์รูปได้อย่างนี้แล้วแสดงว่าเขาต้องการให้หาอะไรบ้าง หางานนะครับตอนเดินขึ้นสะพานลอยเราหางานตอนเดินขึ้นสะพานลอยก่อน พี่พยายามจะพาทำช้าๆนะครับเพื่อที่เราจะได้วิเคราะห์ไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับ งานนะครับตอนเดินขึ้นสะพาน เดินขึ้นสะพานลอยนะครับ นั่นก็คือมันเดินขึ้นเขาก็จะเดินขึ้นจาก จุด A ไปจุด B ถูกไหมครับก็เดินขึ้นสะพานนี่ไหมนะ A ไปจุด B นะครับก็จะเห็นว่าจากสูตรนะครับ W เท่ากับ F คูณ S นะครับงานเท่ากับแรงคูณระยะทางคราวนี้เราก็ต้องพิจารณาในส่วนของค่า cos นะครับ ค่า cos ในแนวเดียวกัน cos 0มีค่าเท่ากับ1นะตอนนี้ cos ซีต้านะ อันนี้มันขนานกันถูกไหม ก็เป็น0ใช่ไหม cos 0มีค่าเท่ากับ1เพราะงั้นมันก็เท่ากับ W เท่ากับ Fs ปกตินะครับเพราะ W ก็คืออะไรครับเราก็ดูแรงที่กระทำตรงข้ามมัน จะเกิดแรงหนึ่งกระทำมันก็คือแรงดึงดูดของโลกกระทำมานะครับเป็น W นะครับเท่ากับ mg ตรงนี้เพราะงั้น F มันก็เท่ากับ mg นั่นเองนะครับก็เป็น mg คูณ S นะครับเพราะงั้นงานตรง ตอนที่เดินขึ้นสะพานลอยก็มีค่าเท่ากับนะครับ มวลเขากำหนดมาเท่ากับ50นะครับ G เท่ากับ10ระยะทางเท่ากับ3เมตรนะครับบันไดที่ขึ้นมัน ยาวเท่ากับ3เมตรนะครับบอกนี่ สะพานลอยสูงจากพื้น3เมตรนะครับ ตรงนี้นะ3เมตร ไม่ยากนะครับข้อนี้เดี๋ยวเราแกะไปเรื่อยๆเราก็จะเกิดความเข้าใจนะครับพอไปเจอโจทย์รับรอง เราทำได้วิเคราะห์สามารถทำได้สบายเพราะงานก็เท่ากับ 1,500 จูลนะข้อ1เราก็ได้แล้วนะครับคราวนี้มาดูข้อที่2นะครับที่โจทย์ให้หานะครับ โจทย์บอกว่าหางานตอนเดินบนสะพานนะครับงาน ตอนเดิน บน สะพานลอยนะครับ เราก็มาดูงานตอนเดินสะพานลอยเป็นไง F นะครับ F กับ S นะครับ F กับ S มัน ตึ๊ดตั้งฉากกันนะก็คือ90องศา cos 90องศามีค่าเท่ากับ0นะครับเท่ากับ0เพราะงานไม่เกิดแน่นอน W เท่า F คูณ S เอาไปคูณ0มันก็ได้เท่ากับ0เพราะฉะนั้น งานที่ชายกระทำบนสะพานลอยมีค่าเท่ากับ0จูลนะครับอันนี้เราต้องรู้นะครับเบสิกพื้นฐานตรงนี้ ข้อที่3เลยนะครับค่อยหาอะไร หางานตอนเดินลงสะพานครับ งานตอนเดินลงสะพานนะแล้วก็ดูงานตอนเดินลงสะพาน ทิศทางของแรงกับ S มันสวนทางกันนะครับสวนทางกันก็คือ มีทีต้านะครับ cos ทีต้ามันเท่ากับ180องศาถูกไหมครับแต่ว่า cos 180องศานะครับ cos 180องศามีค่าเท่ากับ -1นะครับงานมันจะติดลบนะครับ เราก็สามารถหาได้นะครับ W ก็เท่ากับนะครับ F S cos 180องศาถูกไหมครับทิศทางมันสวนกันนะ cos 180องศาเท่ากับ -1นะครับเพราะงั้นค่างานมันติดลบแน่นอนเราก็ วงเล็บติดลบไป งานก็เกิดจากนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดแรงแรงหนึ่งก็คือ W เท่ากับ mg ตรงนี้ถูกไหมครับ F มันก็เท่ากับ W mg นะเป็นกฎของ นิวตันข้อที่3นะครับแรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยาเพราะงั้น F มันก็มีค่าเท่ากับ น้ำหนักที่ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงนะครับมวลคูณด้วย ค่า G อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น F ก็เท่ากับ mgs นะครับ M ก็50ตรงที่ตัวกำหนด G เท่ากับ10 S เท่ากับระยะทาง3นะครับ ก็ได้เป็นเท่ากับ 1,500 จูลแต่ว่ามัน ทิศทางเป็นไงครับ ทิศทางมันสวนกันนะครับสวนกันก็คือ cos 180 มันติดลบเพราะงั้นตรงนี้ ค่างานก็จะติดลบ พอมาถึงข้อที่4นะครับ ก็ถามว่างานทั้งหมดนะครับ ที่ใช้ในการแบกนะครับ งานทั้งหมดที่ใช้ในการแบกของนะครับพี่ดูข้อที่4เขาถามเกี่ยวกับงานทั้งหมดในการแบกวัตถุนะครับ เพราะงานทั้งหมดในการแบกวัตถุแล้วก็คือ เมื่อกี้พี่ได้ตรงนี้เท่ากับ 1,500 ถูกไหมครับ ตอนเดินบนสะพานลอยเท่ากับ0เพราะว่า แรงกับระยะทางมันตั้งฉากกันนะครับ เสร็จแล้วเดินลงสะพานมันได้ลบ 1,500 เพราะงานทั้งหมดนะครับ ในการแบกวัตถุก็เอาพวกนี้มาบวกกัน มันก็เท่ากับ0จูลนะครับเพราะ 1,500 บวกลบ 1,500 นะครับ เท่ากับ0โอเคไหมครับนี่ก็เป็นตัวอย่างโจทย์ ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะครับ นิยมออกสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารมากเลยกำหนดมาทุกอย่างแล้วก็ให้หางานทั้งหมดในการแบกวัตถุนะครับ มันก็จะเป็นข้อสอบในการหลอกนะครับ เดินไปแล้วปุ๊บแล้วก็แบกวัตถุเดินไปตามพื้นราบนะครับ ซึ่งมันจะไม่เกิดงานนะครับ ก็จะเกิดงานเฉพาะช่วงที่เรามีการเดินในระยะทางนะครับ กับ ทิศทางของแรงกับระยะทาง ต้องไม่ตั้งฉากกันพูดง่ายๆครับ ต้อง อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ หรือในแนวสวนทางกันนะครับ ก็จะทำให้เกิด งานขึ้นมา ในส่วนของการฝึกทำข้อสอบในเรื่องของงานนะครับ ใน EP นี้พี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากน้องๆไว้นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็เปิดดูคลิปวิดีโอของพี่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝึกทำตามไปหลายๆ ครั้งนะครับ เรื่อยๆ หลายๆ รอบนะครับ รับรองว่าน้องก็จะเกิดความเข้าใจและจะสามารถทำข้อสอบได้อย่างแน่นอน